กระเป๋าไว้หลังครับกระเป๋าไว้หลัง
เอายกเลยยกเลย ขอทางอย่าปิดทางหลังตานะครับ
เสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะพวงมาลัยเก็บกลับบ้าน
เตรียมพร้อมยกเลยอย่ารออย่ารอ
น้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมา
การที่รอทำให้หลวงตาเคาะช้า สองแป๊กซ้อนกันคุณแม่สองแป๊กซ้อนกันคุณลูก โอเคครับโอเคครับ ตรงนี้ก็อยู่หน้าเซเว่นนะฮะหน้าธนาคารโอ้โหโลตัสนะฮะ นี่ฮะ ตรงนู้นข้างหน้าก็คือ เอายกเลยครับแป๊กเดียวเอาหมวกออกเอาหมวกออกเอาหมวกออก เอาหมวกออก แป๊กเดียวยกเลยอย่ารออย่ารออย่ารอ สองแป๊กสามแป๊กสับซ้อนซ้อนกัน คุณแม่จ๋า ยกน้ำถวายหลวงตาเลยอย่ารออย่ารอ คุณน้องจ๋านั่งตรงๆอย่าก้มอย่าก้มมาก การที่ก้มมากหลวงตาจะปวดหลังนะ
พวงมาลัยเก็บกลับไปด้วย
ยกเลยครับยกเลยยกเลยจับไว้จับไว้จับไว้
พวงมาลัยเก็บกลับไปได้เลยค่ะ ค่ะลุกได้เลยนะคะพวงมาลัยเก็บกลับไปนะคะ
สองแป๊กซ้อนกันซ้อนกันซ้อนซ้อนกันอ่า แป๊กเดียวยกแป๊กเดียวยกสองแป๊กซ้อนกัน
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตามเก็บในส่วนแพ็คที่เหลือนะคะ
ก็จะให้หลวงตาเคาะต้องเอาออกเดี๋ยวนะโอเคแป๊กเดียวยกเลย ยกเลยครับยกน้ำยกน้ำถวาย ยกน้ำถวายหลวงตายกน้ำถวายหลวงตา ยกของสิ่งของยกน้ำถวายหลวงตาอย่ารออย่ารอ
อะไรนำกลับบ้านไปด้วยนะคะ
ยกเลยครับคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณน้าคุณน้าจ๋า
เก็บเองนะคะวางไว้ได้เลยค่ะ
ยกน้ำถวายหลวงตา
น้ำถวายหลวงปู่ยกรอเลยนะคะน้ำแพ็คเดียวยกรอเลยจ้าน้ำแพ็ค
ยกรอเลยยกรอเลยอย่าช้าอย่าช้า
เดียวยกรอนะคะน้ำแพ็ค
ยกได้ยกรอเลยอย่าช้า
ยกรอหลวงปู่เลยนะคะถวายเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยจ้ะ
นั่งลงครับนั่งลงไปถ่ายรูปนั่งลง
ไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาเก็บ
เอาจับน้ำเลยคุณแม่จ๋าจับน้ำจับน้ำ
ว่าจะแบ่งไปทานเพื่อเป็นสิริมงคล
ยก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 จับน้ำจับน้ำจับน้ำ อย่าสะดุดอย่าสะดุดยกยกอย่าก้มต่ำ อย่าสะดุดยกเลย
นะคะ ยกน้ำขึ้นรอระหว่างอกเลยนะคะ
พี่จ๋าอย่ารออย่ารอหลวงตาธุดงค์ไว้ ยกน้ำพี่ซ้อนไว้ซ้อนไว้ซ้อนไว้
รอเลยนะคะยกโทรศัพท์ไม่ได้บุญนะจ๊ะ ยกน้ำรอเลยค่ะ ยกน้ำ
นี่ฮะเทศบาลตำบลบรบือครับ
เลยนะคะ
โอ้โหกล้องนี่คือไม่ได้สนใจนะญาติโยมของหลวงตาอย่าว่านะครับ
ยกน้ำไม่รอเลยจ้ะ
ทำงานไปด้วยแล้วก็จับมือโทรศัพท์ไปด้วย นั่งตัวตรงๆนะครับคุณพี่จ๋าคุณแม่จ๋า
ไปรอเลยนะคะยกน้ำไปรอ
ยกเลยคุณพี่คุณพี่ยกเลยยกเลย
เก็บไว้เลยนะคะน้ำวางไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมารับนะคะแบ่งไปทานเพื่อเป็นสิริมงคลและที่เหลือวางไว้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะตามเก็บอยู่ด้านหลังนะคะจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยตามเก็บอยู่ด้านหลังนะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับไปไว้บูชานะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับไปไว้บูชานะคะสาธุบุญนะคะ
ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับอย่ารออย่ารอจับน้ำ
ลุกขึ้นเลยนะคะถวายแล้วลุกขึ้นเลยนะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับไปไว้บูชานะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับไปไว้บูชาน้ำวางไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะตาม
โยมเยอะมากครับโยม
ไปจะตามเก็บนะคะ
ขนาดผมตะแบงเสียงยังเหนื่อยเลย
เลยนะคะน้ำแพ็คเดียวยกรอเลยค่ะน้ำแพ็คเดียวยกรอเลยนะจ๊ะ น้ำแพ็คเดียวยกรอเลยนะคะน้ำแพ็คเดียวยกรอเลยนะคะ
ยกเลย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  โอ้โห เทคโคโลตัสนะฮะนี่ก็ เข้าไปสี่ร้อยเมตร เอาตัวลอตเตอรี่ออกยังลอตเตอรี่ออกหรือยัง
น้ำรอเลยนะคะยกน้ำรอเลยแพ็คเดียวยกรอเลยนะคะแพ็คเดียวยกรอเลยจ้า
ยกไว้ยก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 
ยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำไปรอหลวงตา
แป๊บเดียวยกเลยนะครับอย่าให้หลวงตาก้มต่ำ เหตุผลก็คือการก้มต่ำนานๆปวดเอว
นะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับบ้านไปได้ไปบูชาน้ำวางไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาเก็บนะคะใช่ค่ะมีมีรถหกล้อของหลวงตารออยู่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเดินตามเก็บให้นะคะ
ไหวแล้วครับยกอธิษฐานนั่งตรงๆครับนั่งตรงๆอย่าหมอบอย่าก้มครับนั่งตรงๆเลย
พวงมาลัยเก็บกลับเลยค่ะน้ำเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะไปเก็บนะคะน้ำเก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคลเก็บไว้ดื่มด้วยนะคะแบ่งไว้ดื่ม
เขาบอกว่าถ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปอำเภอบ้านไผ่อีกแล้วนะอ่า ไปบ้านไผ่ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอวาปีปทุม ถ้าตรงไปก็มหาสารคามครับหลวงตาก็จะตรงไปนะครับ
ยกโทรศัพท์ไม่ได้บุญนะจ๊ะ
ยกเลยครับยกเลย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 
แล้วลุกเลยจ้ะแม่จ๋
ยกไหวยกเลยครับอย่าก้มต่ำอย่าก้มต่ำ
เลยนะคะลุกเลยน้ำเก็บไว้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตามเก็บนะคะแล้วก็แบ่งไปทานเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
โอ้โหเนี่ยฮะคลื่นมหาชนคนบือบรบือครับ คนไหนแป๊กเดียวยกเลยนะครับ ยกเลยครับอย่ารออย่ารออย่ารอ
จะเดินไปนะคะให้ยกไว้รอเลยนะคะ
แต่เอาเงยหน้าเงยหน้าครับเงยหน้าขึ้น
ยกไว้รอเลยค่ะยกไว้รอเลย
เงยหน้าขึ้นมองหลวงตา
รอเลยค่ะยก
เงยหน้าขึ้นเลยครับ
ยกไว้รอเลยนะคะถวายเสร็จแล้ว ถวายเสร็จแล้ววางไว้เลยค่ะถวายเสร็จแล้ววางไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยตามเก็บนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยตามเก็บนะคะ พวงมาลัยเราเก็บไปเลยนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลเก็บไปบูชาได้เลยนะคะ